ค่ะนั่นคำถามต่อไปนะคุณแม่ท่านผู้ชมทางบ้านบอกว่า โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบคิดเล็กคิดน้อยชอบนำความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นของตนเองแล้วก็เคยใช้การภาวนาแล้วแต่ก็ไม่หายคุณแม่มีวิธีอย่างไรบ้างคะ
ว่าการการคิดแบบนี้เขาเรียกว่า เอ่อ ปริโภทนะ
ปริโภท
ค่ะเออปริโภทคิดในเรื่องที่ไม่ใช่คิดในเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็น ไม่ใช่ว่ามันเป็นภาระทางใจนะ
ปัจจุบันนี้คิดว่าน่าจะมีหลายคนที่ชอบเอาเรื่องคนนู้นคนนี้มาคิด
เออมันเป็นภาระทางใจ ไม่ใช่ไม่เอาอะเสียเวลา
ค่ะ
เพราะว่าการไปคิดเรื่องของเขาไม่นานเราก็จะเป็นแบบ แบบเขา คือความเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีความอัศจรรย์ในตัวเองตั้งแต่เกิดมา
ค่ะ
คือถูกป้อน ถูกป้อนถูกเลี้ยงด้วยวิธีใด
ค่ะ
ถ้าถูกเลี้ยงด้วยเมตตาจิตใจของเด็กก็จะมีเมตตา แต่ถ้าเลี้ยงด้วยความเกรี้ยวกราด เด็กก็จะ บันทึกความเกรี้ยวกราดนั้นเอาไว้
ก็จะเป็นคนก้าวร้าว
ก็จะเป็นคนก้าวร้าว แต่ว่าในความเป็นมนุษย์เนี่ย มันสามารถสร้างความดีจากการพูดได้ สร้างความดีจากการคิดได้ แล้วก็สร้างความดีจากการกระทำได้ เขาถึงเรียกมนุษย์ที่เป็นสัตว์ประเสริฐ เพราะเพราะอย่างอื่นทำไม่ได้
ค่ะ
ตอนนี้อะไรที่เราไปคิดเรื่องของเขา เอาเรื่องเขามาคิดแทนเขา เช่น เช่นเพื่อนมาคุยให้ฟังว่าเนี่ยเป็นหนี้ เป็นหนี้เยอะมากเลย อยากให้เธอช่วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็นำเรื่องนั้นมาคุยกันในครอบครัว เนี่ยทำแล้วเป็นน่งเป็นหนี้อะไร ไม่นานเราจะเป็นแทนเขา
คือคุณแม่กำลังจะบอกว่าถ้าฟังเรื่องคนอื่นแล้วถ้าไม่ใช่เรื่องของตัวให้หยุด
ให้หยุด คือใครจะมาเล่าอะไรให้ฟังก็แล้ว แต่ถ้าเราช่วยเขาไม่ได้เราก็ก็ให้กำลังใจ
ถือว่าไม่บาปใช่ไหมคะ
ถือว่าไม่บาปเขา
ถ้าถ้า ถ้าเราไม่ได้ช่วยเหลือเขา
ไม่ไม่บาปค่ะ ให้กำลังใจ คือคือให้กำลังใจได้ ก็สู้สู้
อ่า
สู้สู้ ถ้าเกิดว่าเอ่อมีปัญหาเรื่องเงินทองเป็นหนี้เป็นสิน เราไม่สามารถที่จะไปโละเค คือคือไม่เทคโอเวอร์ไม่ได้
ค่ะ
เราก็ช่วยเป็นกำลังใจว่าเออแนะนำ ให้ให้ความช่วยเหลือบางทีการเป็นหนี้สินนี่มันไม่ได้เกิดจากการ หาเลี้ยงชีพเลยนะ มันเกิดมันเกิดหนี้สินจากที่เรามีบัตรอนาคตใบหนึ่งที่ทางธนาคารให้ไว้ อยากได้อะไรเราก็รูด เพราะมันไม่ มันเป็นของฟุ่มฟุ่มเฟือยที่
มันง่ายมันสะดวกมันรวดเร็วอะ
ใช่พออยากได้ก็คือไปรูดออกมาอย่างเงี้ย มันต้องมีสติในการใช้ชีวิต
คุณแม่พูดได้ถูกมากเลยว่ามันคือบัตรอนาคตตรงนี้ซึ่งบางทีเด็กปัจจุบันวัยรุ่นบางทีเอาพูดง่ายๆคือทำงานได้ไม่เท่าไหร่มีวงเงินก็ได้บัตรแล้วแล้วบางทีการใช้ควบคุมตัวเองไม่ได้คุณแม่คิดว่าทางธรรมะจะแนะนำอะไรอย่างไรบ้างให้เรามีสติอยู่กับกับมันได้ยังไง
ใช่ ใช่ ใช่ต้องต้องต้องมีสติไม่ว่าใครจะให้บัตรอนาคตมา ต้องคิดว่าเขาให้มาแล้วเราต้องคืนเขา เพราะ
มีดอกเบี้ยด้วย
มีดอกเบี้ยด้วยเพราะว่าเอ่อลูกศิษย์แม่ชีหลายคนที่ที่เป็นแบบนี้แม่ชีก็ต้องมาบอกว่าอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าซื้อ
ค่ะ
แล้วก็อะไรที่อยากได้ที่มันไม่ใช่ของที่จะต้องเลี้ยงชีพอ่ะก็ก็ไม่ก็อย่าซื้อ
ค่ะ
พยายามพยายามใช้หนี้เขาไปให้หมดถ้าเป็นไปได้อย่าใช้บัตร
ไม่ใช้บัตรใช้เงินสดดีกว่า
อืม ใช่อย่าใช้บัตรไม่มีก็ไม่ซื้อ
มันเป็นการควบคุมตัวเองด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
อืม ใช่มันเป็นมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นวิธีคิดของผู้บริหารระดับที่จะใช้เงินต่อเงิน
ค่ะ
แล้วคนสมัยนี้เอ่อต้องบอกว่าอยู่กับวิวัฒนาการทางโลกที่มีอะไรมากมายที่ต้อง
เทคโนโลยีที่มันสูงขึ้นค่ะ
ใช่มีอะไรที่มากมายเอ่อจับโทรศัพท์ไว้แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆค่าเน็ตมันกินเงินไปแล้ว
ค่ะ
โดยที่เราไม่รู้ตัวพอถึงเวลาเอาต้องไปโอนค่าโทรศัพท์หรือหรือหรือเงินในโทรศัพท์หมดเน็ตมันก็ไม่เล่นต่อ
ค่ะ
มันก็ต้องไปเติมเงินอีกเพื่อให้มีเน็ตเล่นได้อีกอันเนี้ยมันหมดไปวันๆวันๆเหมือนน้ำซึมลงไปในทรายจนจนเราไม่รู้สึกตัวว่าเอ้ยทำไมเดือนนึงเราเงินไม่เหลือเลยมันเป็นเรื่องเล็กๆที่เราเราเราคิดไม่ถึง
แต่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก
ใช่
อย่างนี้อยากให้คุณแม่พูดนิดนึงค่ะ ถ้าสำหรับเยาวชนหรือท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังเห็นอยู่ว่าเออด้วยเทคโนโลยีที่มันพัฒนาก้าวหน้าล้ำมากขึ้นในทางพุทธศาสนามันมีตรงไหนที่มันมาทำให้มีความสมดุลได้มั่งไหมคะ
เวลาทำงานนะถ้าเป็นไปได้ปิดโทรศัพท์ไปเลย
ค่ะ
พอเข้างานปุ๊บปิดโทรศัพท์ไปเลยอย่าไปสนใจแล้วพอออกจากงานมาแล้วอยากจะอยากจะเล่นโทรศัพท์หรือเล่นอะไรก็ก็เล่นไปแต่ว่าพอถึงเวลางานแล้วคือนั่งอยู่บนโต๊ะไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเล่นอะไร
ค่ะ
ก็เอาเวลางานมาเล่นไลน์เล่น เฟซบุ๊ก เล่นเล่นอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครทำอะไรเราหรอก
ค่ะ
เพราะเราไอ้ความรับผิดชอบของเราที่เราเอาเวลางานไปใช้ในเรื่องส่วนตัวมันจะทำให้เราเหมือนกับเมื่อเงินทองก็เก็บไม่ได้
เงินหายไปไหนหมด
เงินหายไปไหนหมดได้ก็เยอะทำไมมันไม่เหลือ
อืมอันนี้ก็คือเป็นเล็กๆน้อยๆค่ะ
อืม เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันมันมันมีอะไรมากกว่านั้นมันมีอะไรมากกว่านั้นอย่างเช่นเอ่อหนูหนูนั่งทานข้าวกันอย่างนี้
ค่ะ
แล้วแล้วมีคนหนึ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็พวกเราทานข้าวแล้วคนนี้ไม่ทานข้าวแล้วนั่งพิมพ์อยู่อย่างเงี้ยถ้าเป็นพ่อแม่จะรู้สึกยังไง
มันก็กระทบถึงสถาบันครอบครัวว่าไม่รู้จักแบ่งเวลาให้เป็นประโยชน์
ใช่ ใช่แต่แต่ก็มันมันห้ามไม่ได้นะคะมันต้องมีสติว่าเอ่อการอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องสื่อสาร
ค่ะ
แต่ไอ้สิ่งไอ้เครื่องมือสื่อสารเราเนี้ยทำให้เราขาดการติดต่อ
ทั้งๆที่เป็นเครื่องมือสื่อสารแต่ทำให้คนขาดการติดต่อ
ใช่ และคือเราอยากขาดการติดต่อคือเราต้องสนทนากับ
คนที่นั่งอยู่ใกล้ๆค่ะ
ทุกคนที่อยู่กับเราคนในครอบครัวเราอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวที่มีปัญหาคืออ้าว ภรรยาก็เล่นสามีก็เล่นลูกก็เล่นต่างคนต่างมีคนละเครื่องในบ้านเงียบกริบพอจะพูดอะไรขึ้นมาก็
อ่า
เกิดโทสะ
ไม่มีใครตอบค่ะ
ใช่เกิดโทสะแล้วทะเลาะกันอันนี้มันก็เป็นวิวัฒนาการที่ ที่ต้องใช้อย่างมีสติ
คือต้องอย่างนี้คุณแม่ก็อ่าถ้าอย่างพิธีกรฟังก็รู้สึกได้เลยว่าสรุปได้ว่าไม่ว่าอะไรจะพัฒนาก้าวไกลแค่ไหนแต่ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างมีสติก็จะอยู่ได้
ใช่ อยู่ได้
ค่ะ